สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายดาวร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Superwinx วันครับผม
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till
วันนี้ว่าจะกลับบ้านเนาะวันนี้วันอาทิตย์ก็เลยต้องกลับบ้านจักหน่อยให้แม่เราเห็นหน้าก่อน แล้วเราสิเครียดว่าบักห่านี่บ่เมือบ้านจักเที่ยได้ผู้สาวได้เฮ็ดงานอิหยัง <laughs> ตามนั้นล่ะพี่น้อง มักคลิปแบบใด มักแบบเบิ่งยาวๆหรือแบบตัดเอาแบบเออเป็นช่วงที่ผมเว้าจั่งซี้ดีกว่าเนาะผมว่ามันสิได้อรรถรสกว่าเดะ ลองเบิ่งเปลี่ยนแนวเบิ่ง หลายๆอย่าง โอเค ไป let's go โอ้ย Touring Sport Naked ว่าจะเป็นรถมอไซค์สองล้อกูคิดเป็นหมู่เป็นพวกเบิด อากาศดีดี มาแล้วจังหาร เดี๋ยวสิ้นเดือนผมก็จะย้ายหอไปอยู่ในเมืองแล้วสบายสบายแล้วขับรถใกล้ๆครับ อ่าผมมาอยู่นี่ผมก็ไม่เห็นอย่างเดิมๆเก่าๆก็ซ้ำก็ซากมันก็เห็นแต่ผมบ่ลืมเขา แต่ผมอยู่แล้ว จังไดล่ะเขาเอิ้น อยู่กับคนปัจจุบันก็คือต้อง เต็มที่กับคนปัจจุบันน่ะต้องลืมคนเก่า แต่คันเฮาแบบ กลับไปจุดเดิมๆที่เดิมๆของเฮาเคยไปกับเขาจังซี้มันจำได้จังซี้แม่ว่ามันมีความรู้สึกว่าบ่อยากลืมเห็นบ่แม่นบ่ อันนี้บ่ได้เป็นคอมเมนต์ไปเด้อ ผมสิท่าอ่านครับ สิไปทางใดครับนี่ ก็ไปก่อนบ่ได้บ่เอา เบียดเขามาได้แต่เอา ก็ถือว่าได้นี่เขากระบะซิ่งนี่แต่ก็เห็นนี่อัดไปเด้อ อัดตามเด้อ แต่มันก็แล้วแต่คนเนาะ คนมันกวนมันก็กวนคนมันดีมันก็ดี ผู้ส่วนมากพอคนกวนเพราะว่าพอคนดีบ่ได้ ลูกติดหมวกว่ามันก็ดังแคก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  โอ้โหรอบสูงเลย ต้องรอบต่ำๆ แดดก็แรงเกิน จนแสบมือเลย แสบมือจ้าแสบมือ ส่งเด็กกระโปรงเข้างานแล้วก็จะไป ต่อ ราชภัฏร้อยเอ็ดพอกระเทิน โอ้รถส่งน้ำเป็นแรงหรอวะตามรถส่งน้ำไปเบิ่งกันนะแรงดีแท้ ขับหนี้พ่อผม ร้อยสี่สิบตัดผมแปดสิบ โอเคเติมน้ำมัน มีไฟแดงหรอวะผมหันว่ามีไฟแดงเลย มันมันมาจากเสวะ มันมาจากเสวะ โอ้ อยากให้ย่างไหม จะได้ออกกำลังกายไหม โอ้ เขาจะไปเล่นโค้งกัน ไปเล่นโค้งกัน ไปเล่นบนนอกรถคันนี้ไปก่อน แซงมาเลยพ่อมา แม่งเอ้ย ไปก่อนท่าน โอ้ยปรปะปะปรปะปะปรปะปะตุ้มตุ้ม ขอโทษด้วยการ หากทำเสียงดังให้เดือดรำคาญ ขอแทรกกลางระหว่างเราได้ไหม ก็ติดเลย ขับรถ โอ้ ตึงเหรอไอ้นี่ไหมคุณเหรอโอ้รอยสักเจ้าเทได้จะไปสักร้านใดบอกใครนะพอจะไปเติม พออยากได้ลายสักตอนนี้ ตั้งใจแซงเจ้าได้แล้วเจ้าบิดหนี้ไปไปตาม อันนี้ปาดหน้าผม เป็นว่าเอ้ยปาดหน้ากันได้ไง ลอยซี่ป่ะ โอ้ ไปคนเดียวลอยซี่อ่ะ นั่งรถไฟเขียวโอ้ยไฟแดงฮะ จอดที่ค้ารออะไรล่ะ เดี๋ยวพอดี ไปต่อก็รอแล้วนะ เรียกกลับบ้านโว้ยคิดถึงแม่แล้ว พี่แม่ขอมากลับบ้าน คุณชายเจ้ามาแล้วโอ้ยตกเป็นรั่วๆเลยเฮีย เออ ไอ้สามดาวต้องซิ่งมาหมด ไม่ สร้างว่าเสียเอา ไม่ได้เสียหรอกบัดนี้ ซื้อรถเออมียาแล้วบัดนี้ บักอ้วนเลย ไฟบักไฟแล้วเนี่ยหันไปกวนตีนเหลืออยู่ส่งมาเลย ต้องหมอบเลยมันมันจึงประตานลมรถตั้งไหนตั้งไง โอ้เราก็ระบุไปแล้วคิดดูนะคะ ใจเย็นเอาใจเย็น ไว้มันน้ำแสกยังปืนหมดรถมากเพื่อยิ่งเสียง บ้า บ้ามันก็กลัว ดูเนี่ยแหละ โอ้เนื้อวัวผู้ใดอยากกินเนื้อวัวก็แวะได้นะครับผมใส่เมื่อเฮ้ยมีด่านบ่ โอ้ผีปอบเลย ที่โอที่ หน้าหัวซีมึง ก็เคยมาสั่นเมื่อกี้ว่าเห็นเมื่อกี้เลย อยากได้แค่หมอบแล้วที่หมอบก็ติดเท่ ว่าครับ ขออนุญาตไปก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งแดงอย่าเพิ่งแดง มาแดงแล้วเฮ้ยเห็นเพื่อนแล้วเห็นเพื่อนแล้ว พวกมันมีอยู่ในสวดมาหรอพี่ ไปว่าเรากู ยังไงเจอเพื่อนแล้วเว้ย จะไปเล่นกับเพื่อนเรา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 ไปเล่นเพื่อน เจอวิธีไม่เหรอ สายเดียวเสียวไหล โอ้โหหมอบไปสิครับลมแห้งรถ โอ้ตัวหมุนก็เลยเชื่อแมงตัวย่าน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขาผ้าทุกคน มันน่ากลัวจริงๆนะทุกคน ไม่นั่งขับแบบค่อยๆที่สุดเลยดิค่อยๆที่สุดน่ะไม่ค่อยขี่เร็วไม่ค่อยเล่นโค้งไม่ค่อยแสดงได้ผม <laughs> เขาขี่เขามัน จะยกล้อเป็นนะทุกคนสอนนะผู้ใดยกล้อเป็นบางง่ายนะ เดี๋ยวให้คลิปเลยผู้ใดยกล้อเป็นเรามา เป็นคลิปสอนสอนสอน ถนนดีละขอตัดจากงานด้วยยาย ไปแล้วเว้ย โอ้ยกูอยากนอนไปเลยเดี๋ยวบอกนี่แหละกำลังนอนเลยเนี่ย ว้าวโอ้หัวใจหวดเลยหัน แล้วแรงครับไปเลยราชภัฏร้อยเอ็ดซิตี้ มันมึงหลายบอก โอ้ไม่ไปหรอกอาจจะไปก็ว่าก็ข้างบ้านเจ้าของไง อ๋อผมมีงานเหรอ โรงแรมขายไก่ ทางสม โอ้โห คุณแม่คุณแม่ได้ผมคุณแม่ยังเชียร์กระเดะอยู่เลย โคตรจะลั่นไหนเฮียเขาไม่ว่างกูยังสัตว์เส เฮ้ยต้องว่างเลย จอนแม่งนางลั่นเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปป่วนในนัดเดี๋ยวมา ตัดผมนะครับ <laughs> เจ้าขึ้นใหญ่ล้านดูเลย อาทิตย์มาหันนั่งฟังพุ่นอาทิตย์นี้มานั่งฟังนี่ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเด้อบ๊ายบาย